นะครับสำหรับใครที่ชอบความรุนแรงนะคะ
ไม่ใช่แล้วมันเตะเป็น
อ๋อ
เตะบอล
หมายถึงเตะบอลเตะ
อ่า
กีฬานะครับผมใครที่ชอบกีฬาฟุตบอล
เป็นกีฬาที่เบนชอบไปมาก
ใช่ครับ
ไปเตะบอล
ไปดูนักฟุตบอล
เดี๋ยวนี้เรา เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เบนรับเก่งมากเลย
รับลูกบอล
อ่า รับอ่ะ
โอ้ เด็กรุ่นใหม่มันก็น่ารักทั้งทีเลย
ทุกคนนะฮะ ทุกคนครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับ
ทุกคนฮะ
เอ เอฟ สิบสอง นะครับครับผมคือผมไม่ได้เข้าไปเจอน้องในบ้านแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ก็สัมผัสได้ถึงความน่ารักความเก่งนะครับความมีเสน่ห์แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ได้อย่างนึงก็คือความใจบุญนะครับน้ำใจที่น้องๆสละเวลามาร่วมกิจกรรมครูศิษย์คิดดีนะครับก็เป็นการทำประโยชน์ร่วมกันระหว่างคุณครูกับลูกศิษย์นะครับเดี๋ยวพี่เป้าจะไปนับสตางค์นะฮะที่ได้รับบริจาคจากท่านผู้ชมทุกๆท่านจากบรรดา
ครับ เดี๋ยว
เอฟ ซี ของ เอ เอฟ สิบสอง ครับแล้วเดี๋ยวเราจะประกาศว่า เอ เอฟ สิบสอง สามารถทำเงินให้กับโครงการครูศิษย์คิดดีในช่วงเปิดรายการได้เท่าไหร่อีกสักครู่เราจะมาประกาศให้ทุกคนได้ทราบนะครับ
ครับผม
ความรู้สึกผม
วัดเนี่ยจะเป็นวัดดีบอนนะอยู่ที่ตำบลบ้านคล้องอำเภอโพธารามจังหวัด
ราชบุรีอ๋อ
ราชบุรีนะครับจะเป็นเราจะไปสมทบทุนสร้างถนนคอนกรีตแล้วก็เทคอนกรีตรอบๆฌาปนสถานหรือเมรุเผาศพนั่นเองนะครับกับอีกส่วนหนึ่งเราจะไปสมทบทุนสร้างตึกเบญจมะ
อ๋อ
นวมินทรบพิตรครับนวมินทรบพิตรแปดสิบสี่พรรษาโรงพยาบาลศิริราชนะครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นการช่วยทั้งวัดและช่วยทั้งโรงพยาบาลนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยนะครับการให้คือการรักษานะครับก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี เอฟ สิบสอง ทุกๆท่านเลยนะครับที่มาร่วมกิจกรรมงานในวันนี้แล้วก็ที่ช่วยบริจาคกันนะครับจ่ายกันมาอย่างไม่มีเหตุไม่มีผลนะฮะขอให้ท่านได้บุญได้กุศลขอให้มีความสุขความเจริญโรคภัยไม่มาเบียดเบียนร่างกายทุกๆท่านนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครู
เดี๋ยวเขาจะไปนับตังค์กันครับสำหรับช่วงนี้
ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณครูรักด้วยครับ
ครับผมสำหรับช่วงนี้